สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาค้นหาเรื่องใหม่ๆให้บอกต่อเกี่ยวกับ Mac นะครับ ก็ตรงนี้อยู่ในหัวข้อ ที่ให้ทำนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องแชร์สิ่งต่างๆที่ลูกค้าน่าจะชอบเกี่ยวกับเครื่อง Mac นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อย่อยนะครับ เราจะมาตามหาดูว่าเมื่อเราเข้าใจ Mac ทั้งหมดเนี่ยว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะแสดงวิธีการใช้งานเครื่องในชีวิตประจำวันให้ลูกค้ารู้สึกง่ายขึ้นยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบทดสอบด้วยนะครับ เริ่มจากหัวข้อ 1 จาก 2 นะครับ เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับตัว Mac เนี่ย ก็คำถามแรกก็คือคุณสามารถทำอะไรเพื่อให้คุ้นชินกับ Mac มากขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ อย่าง apple.com นะครับ เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ ถามผู้อื่นเกี่ยวกับคุณสมบัติ Mac ที่เขาชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกใช้เครื่อง Mac ด้วยนะครับ ทีนี้การที่ฝึกฝนการสาธิตคุณสมบัติที่เราทราบเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย มันก็คือเราทราบอย่างดีแล้วครับ มันก็เลยไม่จำเป็นมากสำหรับข้อคำถามนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีทั้งหมดที่จะทำให้เรียนรู้เพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเครื่อง Mac นะครับ จะได้คุยกับลูกค้าได้มั่นใจมากขึ้น ข้อถัดไปก็จะเป็น คุณกำลังช่วยเหลือลูกค้าที่จำเป็น ที่จะต้องแชร์งานที่นำเสนอกับเพื่อนร่วมงานที่ใช้ PC นะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากจะรู้ว่าสามารถบันทึกไฟล์ Keynote เนี่ยที่เป็นไฟล์งาน Presentation เนี่ยเป็นรูปแบบอื่นได้หรือไม่ ทีนี้ถ้าคุณไม่ทราบคำตอบเนี่ยคุณจะทำยังไงครับ ก็มีตัวเลือกก็คือโพสต์บล็อกที่มีคำตอบค้นหาคำตอบในเมนูใช้นะครับ แล้วก็ขอคำตอบจากเพื่อนร่วมงานนะครับคำตอบก็คือให้เราค้นหาคำตอบในเมนูวิธีใช้นะครับ ตรงนั้นน่ะจะมีช่องสปอตไลท์แล้วก็มีหัวข้อย่อยต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราหาคำตอบในนี้ได้เลย ข้อถัดมานะครับ คุณสามารถค้นหาข้อมูลอะไรได้บ้างในเมนูวิธีใช้นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็มันจะมีหัวข้อวิธีใช้อยู่นะครับ มีคู่มือผู้ใช้ แล้วก็ที่ค้นหารายการในแถบเมนูนะครับ หรือช่องสปอตไลท์เล็กๆนั่นเอง ไม่ได้มีคำแนะนำโปรเจกต์ที่ควรลองนะครับ ข้อถัดไปนะครับ ก็เขาจะบอกว่าคุณเนี่ยจะแนะนำวิธีใช้ที่จะช่วยให้บทสนทนาเพื่อการขายได้อย่างไรนะครับ ก็วิเคราะห์จากตัวเลือกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยค้นหาคำแนะนำในการสาธิตก่อน นะฮะ แล้วก็สำรวจหัวข้อวิธีใช้เพื่อแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าสามารถใช้ Mac ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาจากไหนเลยครับ แค่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็หาที่เมนูวิธีใช้นะครับ เปิดการแจ้งเตือนเพื่อรับเคล็ดลับใหม่ทุกสัปดาห์ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่จำเป็น แล้วก็ค้นหาข้อมูลมาตอบคำถามของลูกค้านะครับ เผื่อเราเคยได้รับคำถามจากลูกค้าแล้ว เรายังไม่สามารถให้คำตอบลูกค้าได้ เราก็ค้นหาจากตรงนี้นะครับ ในเมนูวิธีใช้นั่นเอง คำตอบอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ สรุปประเด็นสำคัญก็คือให้เราฝึกใช้ Mac นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยช่วยคุยเรื่องนี้กับลูกค้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ หากคุณไม่ทราบคำตอบเนี่ย ให้เราค้นหาคำตอบด้วยกันกับคุณลูกค้านะครับ สมมุติว่าลูกค้ามีคำถามแปลกๆมา เราอาจจะไม่ทราบเนี่ย เราก็หาจากเมนูวิธีใช้นะครับ แล้วก็ใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ อย่างเมนูวิธีใช้เนี่ยเพื่อค้นหาว่า Mac ทำอะไรได้บ้างนะครับ Apple สรุปมาให้ ทีนี้การสะท้อนความคิดนะครับ ก็การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ยย่อมต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะต้องตั้งมั่นว่าจะสำรวจเมนูวิธีใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณไม่ลองวางแผนหรือลองพยายามฝึกทักษะเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถใช้งานเครื่อง Mac แล้วก็จะขายเครื่อง Mac ไม่ได้นะครับ หัวข้อที่ 2 จากหัวข้อที่ 2 ครับ ก็คือกระตุ้นให้ลูกค้าตื่นเต้นเกี่ยวกับเครื่อง Mac นะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะเคยชินกับ Windows PC นะครับ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้ Mac เนี่ยทำอะไรได้บ้าง หรือว่าจะซื้อเครื่อง Mac ไปทำอะไรนะครับ เราก็คำถามเนี่ยก็คือคุณควรทำอย่างไรนะครับ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นที่จะใช้ Mac ในชีวิตประจำวันนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้อแรกเลยก็คือแสดงการสาธิตที่สอดรับกับสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญนะครับ ลองค้นหาความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง Mac หรือเขาใช้อะไรบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows PC นะครับ ส่วนการแจกแจงข้อมูลเทคนิคทาง Mac เป็นแบบข้อๆเนี่ยมันดูยุ่งยากเกินไปนะครับ เพราะว่าหัวข้อหลักของเราคือต้องการให้ Mac มันง่ายนะครับ บอกลูกค้าเกี่ยวกับคุณสมบัติใหม่ๆใน Mac OS โอ้ยตรงนี้ครับไม่จำเป็นเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับเครื่อง Mac นะครับ หัวข้อนี้ไว้ใช้กับลูกค้าที่ต้องการจะเปลี่ยนเครื่อง Mac หรือใช้เครื่อง Mac เป็นอยู่แล้ว หรือต้องการอัปเกรดเครื่อง Mac นะครับ ตัวเลือกสุดท้ายคือแชร์ตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบใน Mac ตรงนี้เนี่ยสำคัญเลย เพราะว่าเราจะต้องใช้เครื่อง Mac เป็น แล้วเราจะต้องชอบเครื่อง Mac ก่อน เราถึงจะแชร์ประสบการณ์ไปให้ลูกค้า ให้ลูกค้ามองถึงชีวิตประจำวันที่จะมีเครื่อง Mac อยู่ข้างกายนะครับ เหตุใดการแชร์สิ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับ Mac เนี่ยให้กับลูกค้าจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยสามารถช่วยให้คุยเกี่ยวกับคุณสมบัติที่ลูกค้าชอบได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปด้วย ส่วนการช่วยให้ลูกค้าเลือกรุ่นที่เหมาะสมเนี่ยเป็นภายหลังจากนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะทำให้ลูกค้าว้าวหรือตื่นเต้นนั่นเองครับ แล้วก็การที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจเกี่ยวกับความรู้ในตัว Mac ที่มีเนี่ยหลังจากให้เขาประทับใจหลังจากที่เขาเลือกซื้อดีกว่า หรือว่าเขาซื้อไปใช้แล้วมากกว่า ทีนี้เนี่ยการที่ใช้ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับ Mac เนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกอยากซื้อได้มากขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าสามารถใช้ Mac ทำสิ่งที่จำเป็นได้วนกลับไปที่หัวข้อแรกนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถยกตัวอย่างเพื่อเชื่อมโยง เราที่เป็นคนขายกับลูกค้าได้นะครับ ยกตัวอย่างก็คือเรื่องการแชร์ประสบการณ์ของเรากับลูกค้านั่นเอง และเราก็ต้องช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจ แล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าอยากรู้อะไรเนี่ยเราก็ต้อง มั่นใจที่จะแนะนำลูกค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลช่วยให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อเครื่อง Mac กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่ Apple สรุปมาให้นะครับก็คือเมื่อเรารู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับการใช้ Mac เนี่ยเราก็จะสามารถแชร์ความตื่นเต้นให้กับลูกค้าให้รู้สึกตื่นเต้นไปกับเราได้เช่นกันนะครับ อย่างรูปตัวอย่างเลย แล้วก็การแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่อง Mac เนี่ย โดยการนำเสนอการสาธิตแล้วก็ปรับแต่งให้ตรงความต้องการเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนึกออกนะครับว่า ลูกค้าจะเห็นภาพว่าเวลาที่เราใช้ Mac ในชีวิตประจำวันเนี่ย เขาจะใช้ได้ยังไงทำได้ดีแค่ไหนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับที่เราจะสามารถ ทำความคุ้นเคยกับเครื่อง Mac เพื่อให้เราค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เราจะชอบแล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปให้ลูกค้านะครับ ทีนี้แหล่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ทุกอย่างความรู้ต่างๆอยู่ใน apple.com หมดแล้วนะครับ แล้วก็เมนูวิธีใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆที่มาพร้อมเครื่องนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บมีพวกนี้เลย จะทำให้เราเนี่ยสามารถแชร์ประสบการณ์ให้กับลูกค้านะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยกันกับเรานะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในคำแนะนำของเรามากยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะปิดการขายไปได้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ